เกิดประเด็นเดือดค่ะล่าสุดบิ๊กทิติวุฒิวารุณหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาถามหาพื้นที่ส่วนตัวของฉันอยู่ไหน
ค่ะ
โอ้โห เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้นะคะพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไปรับลูกๆอยู่ที่หน้าบ้าน
ค่ะ
ที่บ้านที่รังสิตของทางอดีตภรรยานั่นก็คือแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ดราม่าที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะคนก็โยงไปว่าแพรวพราวนี่แหละเป็นคนอยู่เบื้องหลัง อันนี้เขาก็สิมาบอกให้ฟังกันนะคะ
อืม ค่ะ
คือยายสิทธิ์กับพ่อหูอยู่นะคะว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราออกมาเว้าออกมาโพสต์
แม่นค่ะ
ล่าสุดเลยแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ เพิ่งจะออกไปโพสต์เมื่อบ่ทันถึง สามสิบ นาทีอยู่ค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้ขอย้อนไปก่อนนะคะ มื้อวานทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้ไปออกรายการเพิ่นเลยไปรับลูกๆอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่มันก็เกิดเหตุการณ์ออกมาว่า แม่น่ะกีดกันบ่ให้พ้อกับพ่อเพราะว่าทางแม่นก
อืม
โตเกียวมิวสิกน่ะแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ว่าอย่ากีดกันหลายคนเป็นพ่อคนก็เลยโยงไปว่าแม่กีดกันบ่ให้พ้อพ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาโพสต์อีกว่าขอบคุณอ่าพี่เลี้ยงป้าแอนที่ขอบที่แบบว่ารับสาย
ค่ะป้าแอน รับโทรศัพท์ค่ะ
คนก็ตีไปว่า เอ้าคือต้องออกมาขอบคุณเพิ่นกีดกันติ
อา
อ่าโทรไปดูติ
ค่ะ
นะคะ พี่น้องก็เกิดประเด็นแบบนี้ออกมา
ค่ะ
แล้วล่าสุดเองก็มีกล้องวงจรปิดที่เป็นประเด็นแบบนี้ออกมาค่ะ เป็นกล้องวงจรปิดที่ถ่ายช่วงที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับลูกๆนะคะ พี่น้องแล้วมันก็เป็นพื้นที่ถนนสาธารณะเพิ่นบ่ได้เหยียบเข้าไปในบ้าน
ค่ะ อา
เพิ่นก็เลยออกมาขอพื้นที่ส่วนตัวของเจ้าของ
อืม
คือตรงนี้มันเกิดประเด็นขึ้นมาค่ะยายศรีจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ พี่น้อง
ค่ะ
คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยพอเราได้เห็นคลิปวิดีโอคลิปนี้ ขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยต้นฉบับมันมาจากเพจหลังฮ้านแสงทองค่ะ ไม่ใช่เพจนาริตะโตเกียวค่ะ เพราะว่าจากที่สาวเนยเห็นคือเพจหลังฮ้านแสงทองมีการลงก่อนเพจนาริตะโตเกียวเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม ค่ะ
เพจนั้นค่อยไปดูดมาลงอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
คนก็เลยโยงไปว่าเป็นเพจนั่นเป็นลงต้นฉบับ
เป็นเพจนั่นเป็นเพจนาริตะ อ๋อ
แล้วว่าแพรวพราวอยู่เบื้องหลังในตรงนี้
ค่ะแต่
เพราะว่าถ้าไม่ใช่คนในบ้านน่ะ จะไม่สามารถเอากล้องออกมาได้
อืม ก็เลยมาสรุปตรงนี้ ก็เลยมา
แม่นค่ะ
เว้าให้ฟังตรงนี้พี่น้องขา
กล้องนี่ค่ะพี่น้อง คือมันสิมีภาพช่วงหนึ่งนี่ค่ะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงมาจากรถ แล้วมาเอาลูกๆ
อา
แล้วล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมานะคะ บอกว่าพื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ไหน
ค่ะ
ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ทิติวุฒิวารุณ ทำไมถึงเอาคลิปกล้องวงจรปิดนอกรั้วบ้าน ตอนฉันไปรับลูก เผยแพร่สู่สาธารณะ
ค่ะ
อันนี้ขายขำหรือขายโง่
ค่ะ
มันดูตลกแต่ก็ดูพยายามดี เป็นจั่งใดยายสิ
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้พี่น้องเอ๋ย คือสรุปแล้วเรื่องนี้ทางสาวเนยก็พยายามอธิบายพี่น้องคะเข้าใจให้เข้าใจว่า หลายคนก็สิเข้าใจว่าเป็นเพจของนาริตะโตเกียวใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วเพจต้นฉบับไม่ใช่เพจนาริตะโตเกียวพี่น้องคะเป็นเพจ
ใช่ค่ะ มันเป็นเพจหลังฮ้านแสงทองแต่ว่าตัวนี้ก็แค่ประเด็นน้อยๆ
ค่ะ
อันนี้บ่ได้เว้าถึงหรอกค่ะพี่น้อง แต่ประเด็นหลักก็คือผู้ใหญ่ฟินแลนด์เราต้องการบ่ว่าสิเพจใดเอาลงก็ตามแต่
ค่ะ อืม
ทำไมถึงเอาแบบว่า
พื้นเรื่องส่วนตัวเหรอพื้น
ส่วนตัวของฉันน่ะ
อ่า มา มาลงมาเผยแพร่
มาลงสาธารณะ ก็คือเป็นการคันภาษาบ้านเราเอิ้นลักถ่าย
อืม
แล้วเอามาเผยแพร่โดยบ่ได้รับอนุญาต
อืม
เราเลยบอกแบบว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเลยบ่พอใจในจุดนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะว่าทำไมถึงเอาเรามาลงแบบนี้
อืม
จนเฮ็ดให้เป็นประเด็นเดือดมากๆในช่วงเช้าของมื้อนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ คือเมื่อวานก็เห็นว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็รับลูกไป Happy Birthday ย้อนหลัง
แม่น
ทานข้าว
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ ไปกินข้าวไปเป่าเค้กย้อนหลัง
ค่ะ
ซึ่งเราก็เว้าถึงโมเมนต์จักนี้จักหน่อยสาวเนย ซึ่งเด็กๆเนาะ ด้วยความไร้เดียงสา
ค่ะ
เห็นพ่อเพิ่นก็มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่น่ารักอยู่ค่ะ สำหรับการที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไปรับลูก ไปกินข้าว ไปเป่าเค้กย้อนหลังก็เป็นภาพที่น่ารักสาวเนย
ใช่ค่ะ ก็คือมันเป็นแบบนี้ออกมา
ค่ะ
ก็เป็นการออกมาฟาดเดือดเลยว่าขายขำหรือขายโง่กันแน่สำหรับคนที่ปล่อยคลิป
อืม ค่ะ
แน่ๆเลยคนที่ปล่อยคลิปต้องเป็นคนในบ้านนะคะ คนก็โยงไปว่าแพรวพราวแสงทองนี่แหละ
อืม
แล้วก็มีคนเอามาอ่าเอาเพจนาริตะโตเกียวที่หลายๆคนจ้องประเด็นไปว่า
เอามาแปะ
เป็นป้าแจ๋วไหมหรือเป็นแพรวพราวไหม
อืม
นะคะ เพจเพจนี้ผู้ใดเป็นเจ้าของ account กันแน่
ค่ะ
คำเว้าคำจาคือคือแม่แท้คือคือป้าแท้
อืม
นะคะ มันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าโง่และประสาทค่ะ อันนี้วันก่อนพูดแบบนี้ปะปีอ่านทุกคนนะคะ ก็มีคนออกมาแบบว่า พูดถึงเพจนาริตะโตเกียวเยอะ มันผิดกฎหมายนะนั่น
ค่ะ
ทุกคนก็บอกแบบนี้นะคะ
อืม
จุดประสงค์ของเขาคืออะไรกันแน่ ดูโง่นะคะ ดูพยายามดีอยากเอาชนะแต่ลืมความถูกต้องคนเนาะคน
ค่ะ
อยากได้หน้าแต่ลืมมารยาท คนในบ้านล้านเปอร์เซ็นต์ที่ปล่อยคลิป
ค่ะ
ปึ๊กเบิร์ดเงื่อนนะคะ ขายโง่ จัดอีกจัดจักดอกแน่บอสนะคะผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ถือว่าออกมาซัดเดือดเลยนะคะ ถึงอันนี้ ดูแล้วดูอีกดูออกว่ายังไงก็คือ ยังอะไรอาวรณ์อยู่นะคะ ยังไม่ยังวกเวียนอยู่
อืม
เกินไปจริงๆ
ค่ะ
สุดคำบรรยายจริงๆ เฮ้ยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยในเรื่องกล้องวงจรปิด
ประมาณนี้ ค่ะ คนก็สิมองว่าเป็นคนในบ้านเนาะ คนในบ้านก็สิมีไผล่ะสาวเนยก็สิมีแต่ป้าแจ๋วกับ อ่า
ป้าแอนป้าแจ๋วป้าแอนแพรวพราว
อ่าป้าแอน แล้วก็แพรวพราว
ที่อยู่หลักๆนะคะ ทุกคนคนก็ตีประเด็นไป
ค่ะคนก็เลย อืม นั่นแหละพี่น้อง ถ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะสาวเนย
อืม
สรุปแล้วก็เลยออกมา
มันก็เลยกลายเป็นดราม่าออกมา
กลายเป็น drama พี่น้องสำหรับเรื่องนี้
คือ เพราะว่าในกล้องวงจรปิดนั่นน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดนทัวร์ลงนะ
ค่ะ
ประมาณว่าแบบเขากีดกันอะไร
อืม
เพราะว่าไอ้เพจหลังฮ้านแสงทองนี่
อืม
กีดกันตรงไหนคะ นี่คือคำพูดของเขาเป็นแคปชั่นของเขา
ค่ะ
พอโพสต์ออกไปนะคะก็เฮ็ดให้คนเนี่ยบอกว่า มัน เอ่อ ตรงเนี่ยเอามาลง คือต้องการสื่อสารอิหยัง
ค่ะ
ต้องการให้คนรู้บ่ว่าบ่ได้กีดกัน คือมันมีวิธีอื่นที่หลายกว่านี้บ่จำเป็นต้องเอากล้องวงจรปิดมาลง
อืม ค่ะ
มันบ่ถูกต้องนะคะ เป็น safety ของเด็กๆก็อาจจะดีด้วย
อือฮึ
บางคนก็เห็นหลายๆอย่างหลายๆมุมที่ออกมาเว้า
จั่งใดก็มีสองแง่สองมุมอยู่คือเก่านั่นแหละพี่น้องคะ สำหรับมุมมองเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ มันหนังคนละม้วน
อืม
ฝั่งหนึ่งก็ว่าเขากีดกันหม้องใด อย่าสร้างกระแสหลาย
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ากีดกัน
ค่ะ
เขาเลยออกมาเอากล้องวงจรปิดมาว่ากีดกันจั่งใด มาหาหน้าบ้านก็อุ้มลูกออกมาให้บ่มีการกีดกันนี่คือฝั่งนั้นอาจจะต้องการสื่อสารแบบนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ใดคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งอะสาวเนยที่บอกว่า
ค่ะ
กีดกันตรงไหน ป้า ป้าแอนเหรอพี่เลี้ยงน่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเขาเพิ่ง
ป้าแอนบอกว่า
เพิ่งโทรมาวันนี้
เพิ่งโทรมาวันนั้นเองนะคะ
อา
ที่แบบว่าโพสต์ขอบคุณนะ
ค่ะ
คนก็เข้าใจผิดกับโพสต์ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์ด้วยนะคะทุกคนก็มันก็หลายแง่หลายมุมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เอาตรงๆแม่เขาก็ไม่ได้กีดกันนะ ก็พูดชัดเจนว่ามารับสองคนไปเที่ยวได้ ถ้าแบบว่าเสาร์อาทิตย์ทำไมต้องแบบว่าทำให้ทัวร์มาลงแม่น้องตลอดด้วยเพื่ออะไรกัน
ค่ะ อืม
ก็เอาง่ายๆคลิปกล้องวงจรปิดนี้ทัวร์ไปลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นก็เลยแบบว่ามันก็ไม่ถูกต้องด้วยที่เอาเพิ่นมาลง
อืม
มันกับเอาง่ายๆมันบ่ได้อยู่ในบ้านแหมพี่น้อง
ค่ะ
อันสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่
เพิ่น เพิ่นบ่ได้เข้าไป
เลาบ่เหยียบแม้แต่พื้นบ้านเลย
เลาอยู่ถนนเดะพี่น้องนั่น
เหยียบถนน
ถนนสาธารณะ
ใช่ค่ะเป็นถนนสาธารณะ
ค่ะ แต่ก็มีคนอุ้ม เอ่อ
ป้าแอนอุ้มมาให้
ป้าแอนอุ้มลูกออกมาส่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นชัดเจนอยู่ ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งตาม อ่า เพจ
ใช่ค่ะ
นี้ก็จะเห็นความชัดเจนเลยพี่น้องคะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้เข้าไปแม้แต่ประตูหน้าบ้านเพิ่นก็บ่เข้าไปเหยียบเลยว่าซั่นเถาะ
แม่นค่ะก็
อืม
ก็นี่ออกมาเรียกร้องขอพื้นที่ส่วนตัวนั่นแหละ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็ออกมาต้องการเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงเอาคลิปกล้องวงจรปิดออกมาขนาดนี้
เอา อืม ค่ะ
มัน มันดูขายโง่นะคะทุกคน
อ๋อค่ะ
ก็เป็นการซัดเดือดในตรงนี้ จั่งใดก็ฝากไว้นำเนาะยายสิทธิ์
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมีสติในการเสพข่าวหลายๆค่ะ หลายแง่หลายมุม หนังคนละม้วนค่ะ หม้องนี้เลยต้องบอกไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ